สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตแอปไทยเดลี่นะครับ เป็นแอปอ่านข่าวนะ แต่ว่าไม่ได้เหรียญมา สิบ วันแล้วนะครับ อ่ะ มีล็อกอินต่อเนื่อง สิบเอ็ด วัน แต่ว่าเหรียญผมไม่เพิ่มมา อ่า สิบ วันแล้วนะ คือไปย้อนคลิปอันเก่าผมได้เลยนะครับ คะแนนเท่าเดิมเป๊ะเลย แล้วก็กดอะไรไม่ได้นะครับ อ่ะ น่าจะแปลกๆแล้ว คือหลังจากถอนไปสองครั้งก็ไม่ได้อีกเลยนะครับ อ่ะ ประวัติการถอนเงิน อ่ะ ประวัติการถอนก็ อ่ะ ดูได้ไหมเนี่ย อ่ะ ประวัติการถอนผมถอนไปสองครั้งนะครับ ครั้งแรกหนึ่งบาท ครั้งที่สอง สิบ บาท ครั้งที่สามก็ ห้าสิบ บาท รวมทั้งหมดเป็น หกสิบเอ็ด บาทนะครับ ตอนนั้นคะแนนก็ไม่เพิ่มนะ ปกติเนี่ยถอนมันถอนซ้ำไม่ได้อยู่แล้ว ยิ่งคะแนนไม่เพิ่มนี่ก็แปลกๆนะครับ อ่ะ กดจับรางวัล อ่ะ ผมกดจับไปปุ๊บ อ่ะ จับฟรี อันนี้หมุนน่าจะไม่หยุดนะ อ่ะ นี่ของผมหมุนไม่หยุด อ่ะ ผมนึกว่ามันจะปรับปรุงแล้วมันจะดีขึ้นนะ อ่ะ อ่าน อ่านข่าวนะครับ คะแนนก็ไม่ได้นะ มันไม่เด้งให้เลย <coughs> อ่ะ กดรับไป นี่ครับ ข้อผิดพลาด อันนี้ไม่ได้มาทั้งหมด สิบ วันแล้วนะ อ่ะ ผมก็รอดูว่ามันจะมีการอัปเดตอะไรไหม อ่ะ ไปดูในส่วนของ Play Store นะครับ ไทย Daily อ่า ก็ไม่มีการอัปเดตนะ ก็อัปเดตตั้งแต่วันที่ สิบ นะครับ สิบ มกรา อ่า ไปดูคอมเมนต์นิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้าง ว่ามีคนเจอปัญหาแบบผมไหม อืม ก็ใส่ฝากโค้ดปกตินะ แต่ว่าก็ยังไม่มีคน เอ่อ เขียนว่า อะไรเนี่ย อืม แต่ก็ยังไม่เคยเห็นคนที่พิมพ์ว่า คะแนนไม่เพิ่มนะครับ อันนี้เป็นมา สิบ วันละ วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ นะ เป็นมาตั้งแต่วัน น่าจะ ยี่สิบ กว่านะ ตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบ กว่านะครับ อืม อ่า ในส่วนของมีคนมาคอมเมนต์ผมอยู่นะว่ามันคะแนนไม่ขึ้นหมุน หมุนจับรางวัลอะไรก็ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ผมก็รอดูว่ามันอาจจะอัปเดตไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะ ก็รอดูไปอีกทีนึงแล้วกันนะ เราก็รอรับไปในส่วนของล็อกอินต่อเนื่องนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหม ก็อย่าเพิ่งลบนะ เผื่อมันเพิ่มอะไรมาชดเชยทีหลังนะครับ แต่ว่าผมมองก็แปลกๆแล้วแหละ อ่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ